เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีผู้เข้าฟังการนำเสนอทุกท่านค่ะพวกเรามาจากโครงการวมว.ม.ทักษิณโรงเรียนป่าพยอมพิทยาคมวันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมในหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบลักษณะและสมบัติของดินบางประการที่ส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพของปลวกในบริเวณสวนมะพร้าวและสวนปาล์มน้ำมันในตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยลำดับการนำเสนอมีดังนี้ค่ะ ปลวกนะคะจะเป็นแมลงสังคมชนิดหนึ่งซึ่งมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปตามวรรณะโดยปลวกมี3วรรณะค่ะคือวรรณะสืบพันธุ์วรรณะกรรมกรแล้วก็วรรณะทหารโดยปลวกนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในระบบนิเวศโดยเฉพาะในป่าไม้เขตร้อนชื้นนะคะจะพบปลวกแพร่กระจายอยู่มากหลากหลายชนิดค่ะซึ่งเมื่อปลวกเนี่ยย่อยสลายสารอินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็นฮิวมัสในดินซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของการเกิดการหมุนเวียนธาตุอาหารทั้งธาตุไนโตรเจนแล้วก็คาร์บอนค่ะซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพของชนิดปลวกสามารถใช้เป็นดัชนีบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในแต่ละพื้นที่ได้และปลวกนะคะมีข้อเสียคือกัดกินทำลายพืชทุกส่วนเพื่อให้ได้เซลลูโลสโดยมีรายงานความเสียหายจากการที่ปลวกนะคะไปทำลายพืชเศรษฐกิจของไทยเช่นยางพารามะพร้าวแล้วก็ปาล์มน้ำมันทางคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาลักษณะทางกายภาพและสมบัติของดินที่ส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพของปลวกในบริเวณสวนมะพร้าวและสวนปาล์มน้ำมันในตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อศึกษาและเปรียบเทียบลักษณะและสมบัติของดินที่ส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพของปลวกในบริเวณสวนมะพร้าวและสวนปาล์มน้ำมันในตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชและเพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับนำใช้ประโยชน์ในด้านความหลากหลายทางชีวภาพของปลวกในพื้นที่ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นดัชนีบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการศึกษาด้านอื่นๆได้ค่ะ คำถามงานวิจัยลักษณะทางกายภาพและสมบัติของดินของพื้นที่ที่แตกต่างกันระหว่างสวนมะพร้าวกับสวนปาล์มน้ำมันจะส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพของชนิดปลวกในแต่ละพื้นที่หรือไม่อย่างไร สมมติฐานถ้าลักษณะทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของดินของพื้นที่ระหว่างสวนมะพร้าวกับสวนปาล์มน้ำมันแตกต่างกันและจะส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพของชนิดปลวกค่ะ โดยพื้นที่ที่ศึกษานะคะแบ่งเป็น2บริเวณบริเวณละ3จุดศึกษาค่ะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ทำการศึกษาตรวจวัดนะคะมีลักษณะทางกายภาพและทางเคมีของดินจำนวนชนิดของปลวกโดยมีช่วงเวลาในการทำวิจัยอยู่ที่เดือนสิงหาคมธันวาคมปี 2567 ค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเชนออปี 2008 ศึกษาการทำลายของปลวกในปาล์มน้ำมันที่ปลูกบนป่าพุต้นที่โตไม่เต็มที่จะถูกกัดกินบริเวณปลายยอดและต้นที่โตเต็มที่จะถูกกัดกินบริเวณลำต้นและปลวกยางทำรังบริเวณลำต้นพัชราภรณ์วานิชปกรณ์และคณะปี 2020 ศึกษาความหลากหลายของปลวกในสวนยางพารา 5 อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชสำรวจพบปลวก 8 ชนิดโดยมาโครเทเมสกิวัสและไมโครเซโรเทเมสมิโนทัสพบทุกพื้นที่เนื่องจากว่าเกษตรกรปลูกยางเป็นพืชหลักไม่มีพืชแซมทำให้พบปลวกน้อยชนิดแอพิส et al. ปี 2022 ศึกษาการทำลายของปลวกในสวนมะพร้าวโดยสายพันธุ์มาโครเทเมสซับไฮยาลินัสเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วไปแปลงอายุน้อยมีอัตราการทำลายอยู่ที่ 72.18% และแปลงอายุมากมีอัตราการทำลายอยู่ที่ 69.17% ค่ะ
ในส่วนของการดำเนินการศึกษานะครับหลังจากที่เราลงพื้นที่สำรวจและเก็บตัวอย่างแล้วจะแบ่งการศึกษาออกเป็น2ส่วนหลักๆคือการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของปลวกอันโดยที่เราจะเน้นไปที่การวิเคราะห์จำนวนชนิดหรือสายพันธุ์ของปลวกในพื้นที่ตัวอย่างและการศึกษาลักษณะของดินโดยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือการตรวจวัดลักษณะทางกายภาพของดินอันได้แก่การตรวจวัดสีดินลักษณะเนื้อดินโครงสร้างดินอุณหภูมิและความชื้นในดินและการตรวจวัดทางเคมีของดินได้แก่การตรวจวัดค่าความเป็นกรดเบสหรือค่า pH และการตรวจวัดค่าความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดินหรือค่า NPK โดยเมื่อเสร็จสิ้นการทดลองเราจะนำข้อมูลที่ได้ไปผ่านโปรแกรม SPSS เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่อไปครับ
ต่อมาเป็นส่วนของผลการทดลองค่ะลักษณะทางชีวภาพของปลวก จากการศึกษานะคะพบปลวกวง Termitidae จำนวน 2 ชนิด คือ Macrotermes gilvus บริเวณสวนปาล์มน้ำมันจุดที่ 1 และ 3 และ Microcerotermes minutus พบบริเวณสวนมะพร้าวทั้ง 3 จุด และสวนปาล์มน้ำมันจุดที่ 2 ค่ะ ต่อมาเป็นลักษณะทางชีวภาพของปลวกในแต่ละบริเวณค่ะ ลักษณะทางกายภาพของดิน จากการศึกษานะคะพบว่าทั้งสองบริเวณเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างดินที่เหมือนกันคือแบบก้อนกลม บริเวณสวนมะพร้าวนะคะมีสีดินอยู่ในช่วง grayish brown ถึง dark grayish brown ลักษณะเนื้อดินเป็นดินร่วนปนทรายแป้ง สวนปาล์มน้ำมันนะคะมีสีดินอยู่ในช่วง dark gray ถึง dark grayish brown ลักษณะเนื้อดินเป็นดินร่วนเหนียวปนทรายแป้งค่ะ ต่อมาเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิดินที่ความลึก 5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และความชื้นในดินร้อยละโดยมวลค่ะ จากการศึกษานะคะพบว่าค่าความชื้นในดินเฉลี่ยทั้งสองบริเวณเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสมบูรณ์อยู่ที่ 0.05 ค่ะ ทั้งนี้นะคะพบว่าความชื้นในดิน เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของปลวกค่ะ เนื่องจากปลวกเนี่ยจำเป็นต้องใช้น้ำในการสร้างรังและรักษาสมดุลภายในรังค่ะ ต่อเป็นลักษณะทางเคมีของดินค่ะ จากการศึกษานะคะพบว่าบริเวณสวนมะพร้าวและสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยมีค่า pH ที่ใกล้เคียงกันคือ 6.75 บวกลบ 0.112 และ 6.92 บวกลบ 0.083 ค่ะ ต่อมาเป็นลักษณะค่าความอุดมสมบูรณ์ในดินหรือว่า NPK นะคะ ทั้งสองบริเวณเนี่ยมีค่าที่เหมือนกันคือต่ำมากถึงต่ำค่ะ ต่อมาเป็นสรุปผลการทดลองค่ะลักษณะทางชีวภาพของปลวกพบปลวกวง Termitidae 2ชนิด คือ Macrotermes gilvus และ Microcerotermes minutus ลักษณะทางกายภาพของดินบริเวณสวนมะพร้าวเป็นดินร่วนปนทรายแป้ง มีสีอยู่ในช่วง grayish brown ถึง dark grayish brown อุณหภูมิที่ 5 เซนติเมตรอยู่ที่ 28.97 องศาเซลเซียส 10 เซนติเมตรจะอยู่ที่ 28.5 องศาเซลเซียส ค่าความชื้นในดินเฉลี่ยอยู่ที่ 28.59%บริเวณสวนปาล์มน้ำมันมีดินเป็นดินร่วนเหนียวปนทรายแป้ง สีอยู่ในช่วง dark gray ถึง dark grayish brown อุณหภูมิเฉลี่ยที่ 5 เซนติเมตรอยู่ที่ 29.14 องศาเซลเซียส 10 เซนติเมตรอยู่ที่ 28.57 องศาเซลเซียส และค่าความชื้นในดินเฉลี่ยจะอยู่ที่ 17.78%ค่ะ ต่อเป็นลักษณะทางเคมีของดิน ค่าความเป็นกรดเบสบริเวณสวนมะพร้าวจะอยู่ที่ 6.75 และสวนปาล์มน้ำมันจะอยู่ที่ 6.92 ธาตุอาหารในดินจะอยู่ในช่วงต่ำมากถึงต่ำ บทบาทของดินต่อความหลากหลายของปลวกนะคะ ความชื้นในดินที่สูงเนี่ยจะส่งผลให้พบปลวกหลากหลายชนิดในบริเวณสวนปาล์มน้ำมัน และเรานะคะยังสามารถใช้ข้อมูลนี้ประเมินความอุดมสมบูรณ์และจัดการระบบนิเวศเกษตรกรรมในอนาคตได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ทางผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะ คือสำหรับการจัดการปลวกในพื้นที่ ชนิด Microcerotermes minutus แนะนำให้กำจัดออก Macrotermes gilvus สามารถเก็บไว้ได้เนื่องจากปลวกชนิดนี้มีความสามารถในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดิน สุดท้ายนี้ทางผู้วิจัยขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ